ภายใต้ความเงียบเขาคิดอะไรอยู่ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 6ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 6ดาบพลังงานของคนธาตุลม 7ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ 3ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ แล้วก็คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ มีทั้งความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล ความฟุ้งซ่าน การรอคอยนะคะ ความคิดถึงอยากคืนดี อยากให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ความรู้สึกที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันผ่านพ้น มันพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปนะคะ ช่วงมรสุมของปัญหานี้ไปนะคะ พลังงานของคุณเหมือนอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกตรงนี้เลยนะคะ ทั้งเครียด ทั้งคิดถึง ทั้งฟุ้งซ่านนะคะ ทั้งรอคอยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขา เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดว้าวุ่นกังวลกระวายใจขนาดนี้ เขาจะเป็นใคร The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 4ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 2เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน 8ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดินนะคะ คนธาตุลม คนธาตุไฟ ราศีกรกฎ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนทางไกล อยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนเดียวที่อยู่ในใจของคุณ รักมากที่สุดนะคะ พลังงานของเขามีการนิ่งเงียบ มีการเงียบหาย เหมือนรู้สึกลังเลสับสนในบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็8ไม้เนาะ เป็นพลังงานของการพุ่งตรงไปนะคะ อยากตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณแล้วก็เป็นคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็น เป็นคนที่ทำให้คุณเครียดว้าวุ่นวิตกกังวลใจอยู่ในตอนนี้ อาจจะมีการเงียบหายจากกันไปด้วยนะคะ มีการลดความสัมพันธ์นะคะ มีระยะห่างระหว่างกันหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมากเหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นมานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าภายใต้ความเงียบนั้นเขาคิดอะไรอยู่ ขอดูความคิดของเขาภายใต้ความเงียบหน่อยนะคะ เขาคิดอะไรอยู่ เดท การจบสิ้น การเลิกลา หรือว่าปัญหาที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้ อาจจะเป็นการจบสิ้นก็ได้นะคะ 8ถ้วยการเงียบหายนะคะ การไม่ได้พูดกัน ไม่ได้คุยกัน หันหลังให้กัน 5ถ้วยนะคะ อดีตที่ฝังใจ 10เหรียญ ครอบครัว 1เหรียญ การเริ่มต้น พลังงานของเขาที่ขึ้นมาภายใต้ความเงียบเขาคิดอะไรอยู่ เขากำลังคิดทบทวนเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อจบสิ้นปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานของเขาเหมือนพยายามที่จะหลุดพ้น พยายามที่จะจบสิ้นปัญหานะคะ หากว่าคุณเป็นครอบครัวเขา คุณคือคนรักของเขา เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทะเลถลาย มีความสับสน มีความไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ อาจจะมีการปันใจให้คนอื่นด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะจบสิ้น ปัญหานั้นที่คลาคาซังยืดเยื้ออยู่ แล้วก็เลือกครอบครัวนะคะ เลือกคนรักของเขา มาเป็นคนใหม่มาปรับตัวใหม่นะคะ มาทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เดทเป็นการจบสิ้นนะคะ จบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง จบสิ่งที่ไม่ดีก่อนหน้านี้ สิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นะคะ ครอบครัวสำคัญที่สุดเริ่มต้นใหม่กับครอบครัว ครอบครัวคือคนที่เขารักหรือว่าคือคนที่เขาเลือก หากว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่3นะคะ ที่เข้ามารบกวนหัวใจของคุณเนาะ เพราะว่าพลังงานของการมีระยะนะคะ การไม่บอกไม่พูดไม่ได้คุยกัน แล้วก็พลังงานของ2เหรียญนะคะ อาจจะเป็นการ balance คน2คนให้ไปด้วยกันได้ หรือว่าการไม่แน่ใจตัวเองว่าเขาควรเลือกใครนะคะ พลังงานของเขาสิ่งที่เขาจะทำหรือว่าความคิดของเขาภายใต้ความเงียบนั้นเขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดที่จะจบปัญหานะคะ เคลียร์ปัญหา จบสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ จบสิ่งที่ผิดพลาดไปในอดีตนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนรักของเขานะคะ คนที่เขารัก คนที่เป็นครอบครัวของเขานั่นเองนะคะ